สวัสดีครับ ผมนายเชิดพงษ์เทียงดา จะมาแนะนำการใช้งาน staad.Pro สองพันสี่ เบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็สร้างชิ้นงานเป็นโครงทัสขึ้นมา โดยการเขียนโปรแกรมจากโปรแกรม AutoCAD นะครับ นี่คือหน้าตาที่เราเขียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเซฟ ในไดรฟ์ E นะครับ กดนามสกุลไฟล์เป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับ แล้วเราก็ปิดหน้าต่างนี้ลงไป เปิดโปรแกรม staad นะครับขึ้นมาจากนั้นหน้าตาโปรแกรม staad ก็หน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอตัวแรกเป็นก็จะเป็นโครงสร้างสามมิตินะครับ แผ่นก็จะเป็นโครงสร้างแกน x แกน y สองมิตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการสร้างระนาบ x y z เช่นพื้นนะครับ อันที่สามก็จะเป็นทัศนะครับ จากนั้นตัวชิ้นงานที่เราเซฟมาเราก็นำนำเข้าโดยการ import ตัวนี้นะครับ แล้วมาติ๊กคำว่ากิโลกรัมแล้วกดโอเค นี่คือหน้าตาที่นำเข้ามาแล้วนะครับ เปลี่ยนมุมมองตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นหน้าตรง จากนั้นเราก็จะมากำหนดขนาดเหล็กนี่นะครับ เลือกเป็นเหล็ก Japan ขนาดที่แนะนำก็จะเป็น สี่สิบสอง คูณ สองจุดแปด นะครับ แล้วก็ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบสี่คูณ สามจุดห้า แอดเข้าไปนะครับ ได้เหล็ก ทั้งสอง ขนาดมาแล้วนะครับ เหล็กรอบนอกก็จะเป็นเหล็กขนาดใหญ่นะครับ ก็ครอบอย่างนี้นะครับ แล้วกดชิปเพื่อเอาชิ้นส่วนที่เราไม่ใช้ออกก่อนนะครับ กด assign เข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วชิ้นที่สองก็จะเป็นข้างในนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊ก Assign กด yes นะครับ ก็จะได้ขนาดเหล็กทั้งสอง แล้วก็เหลือเสานะครับ ก็ใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ เป็นเสาสี่เหลี่ยมขนาด สี่จุดสี่สิบ เซนนะครับ คูณ สามสิบ เซน กด Add นะครับ แล้วก็เลือกเสาที่หนึ่ง กด Control ค้างไว้แล้วก็ Assign นะครับ ก็จะได้ อาร์ สาม ต่อมา กดเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ครอบเปลี่ยนให้มันเป็นโครงทัดนะครับ กด Add บี ทัด กด Add นะครับจากนั้นเราก็จะมาใส่ support กันนะครับ ก็เลือกกด Add เข้าไปนะครับ ได้ support มาแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการใส่โหลดนะครับ เริ่มใส่โหลดก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า total total dead load เป็นโหลดชิ้นที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่โหลดกันนะครับ กดคำสั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็กด assign จากนั้นก็กดคำว่า ตรงนี้นะครับ ใส่แกน x y เป็นลบ หกสิบสี่ จุดศูนย์แปด นะครับ เป็นน้ำหนักของ หลังคานะครับ แล้วก็เพิ่ม ตรงกลาง แรงลงสองเท่านะครับ ก็คือลบ ร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งหก กดแอดเข้าไปนะครับ เปลี่ยนโหนดก่อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้น เราก็จะให้มันแสดงตัวเลขนะครับ ก็จะใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ รูปนี่นะครับ กดโหลด volume นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ตัวเลขขึ้นมา จากนั้น เราก็ใส่โหลดชิ้นที่สอง สาม ด้วยการ new load ลบร้อยยี่สิบนะครับ แอดเข้าไปนะครับ งานเสร็จนะครับ ก็จะได้ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่โหลดที่สาม ที่สี่ ที่ห้า มันก็จะปรากฏขึ้น แบบนี้นะครับ ดูตัวที่เสร็จแล้วนะครับ ครับ นี่นะครับ โหลด โหลดที่หนึ่งนะครับ โชว์ตัวเลข โอเค นี่นะครับ นี่คือโหลดหนึ่งนะครับ แล้วโหลดที่สองก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ โหลดที่สาม ก็จะมีแรงลมด้านข้าง โหลดที่สี่ก็จะเป็นนี่นะครับ โหลดที่ห้าก็จะรวมทั้งหมดก็คือมี แรงที่ลงแป ตรงกลางก็จะเป็นสองเท่า แล้วก็แรงที่แผ่นปูนะครับ แล้วก็มีแรงลมด้านข้างครับ ต่อจากต่อมาก็จะเป็นการเช็ค ว่าเราทำ เหล็กผ่านหรือเปล่านะครับ ใส่เหล็กถูกหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นการเช็ค กดตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ beam นะครับ แล้วก็เรียกเลือก Unity Check ตรงนี้ เหล็กที่เป็นสีแดงนี่ก็คือยังเหล็กที่ยังไม่ผ่านนะครับ ก็มันยังมันยังเล็กอยู่ครับ เราก็มาเปลี่ยนขนาดเหล็ก ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนให้ขนาดใหญ่ขึ้น เป็นลอง สี่สิบแปด คูณ สามจุดสอง ดูนะครับ ทิ้งแทนที่ไป แล้วก็ตัวเหล็ก อาร์ สอง นะครับ เปลี่ยนให้เล็กลงนิดนึง ก็ประมาณสักร้อยหนึ่งนะครับ คูณสี่แล้วกันครับครับผม แล้วกด Assign เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็มาเช็คดูนะครับว่าได้หรือเปล่า กด Analysis Run Save นะครับ แล้วกดดัน เปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็โหลดนำโหลด หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะมาเช็คกด beam นี่ครับ ก็ให้มันอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเก้า ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วครับ ครับผม ก็เป็นการนำเสนอที่เร็วหน่อยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ